สงกรานต์ปีนี้ที่สุพรรณบุรีบ้านฉัน หมู่บ้านของเรามีพิธีการทำบุญแจกข้าว เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับญาติผู้วายชน ทุกๆปีชาวบ้านที่หมู่บ้านของดิฉันจะกลับบ้านเพื่อไปทำบุญให้กับบรรพบุรุษผู้ล่วงลับ และนี่อาจจะเป็นที่มาของคำว่าทำบุญรวมญาติ แล้วก็จะมีการส่งน้ำกระดูกให้กับกระดูกของญาติผู้ล่วงลับ ปีนี้ได้ทำบุญซื้อกระเบื้อง มุงหลังคาสำหรับศาลาอเนกประสงค์ ปลื้มใจมากๆเลย มาร่วมอนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะทุกคน เสร็จจากทำบุญก็เดินตรงไปที่โรงทาน ไปทำไมนะหรอ คุณก็รู้ ปกติหน้าบางมาก อาจจะเป็นเพราะตอนนี้เราเป็นสว ความหน้าบางเลยหายไป สงกรานต์ของฉันที่สุพรรณบุรีบ้านฉันก็จะประมาณนี้ ส่วนสงกรานต์ของเพื่อนๆเป็นยังไงบ้างมาเล่าให้กันฟังบ้างนะคะ